สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการสูญเสียการได้ยินกันนะคะ จากข้อมูลภาพรวมที่เรามีอยู่ เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาวะนี้ให้มากขึ้น ว่ามันคืออะไรกันแน่ ส่งผลยังไงบ้าง แล้วเราจะเอ่อรับมือหรือป้องกันได้ยังไง
ครับ สำหรับการสูญเสียการได้ยินนะครับ โดยหลักๆ เลยก็คือความสามารถในการได้ยินของเราเนี่ยมันลดลงกว่าเกณฑ์ปกติทางการแพทย์ ซึ่งเขามักจะวัดกันที่เอ่อระดับเสียงเบาๆ ในช่วงความถี่ที่สำคัญกับการพูดคุย คือต่ำกว่า ยี่สิบห้า เดซิเบลในช่วง ห้าร้อยถึงสองพัน เฮิรตซ์อะครับ
อ๋อค่ะ
ที่น่าสนใจคือเออภาวะนี้พบบ่อยมากจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย
มากขนาดไหนคะ พอจะมีตัวเลขไหม
ข้อมูลชี้ว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ ของผู้มีอายุเกิน หกสิบห้า ปี
โห เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายใหญ่เลยนะ ด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะสังคมเราที่กำลังเป็นสังคมสูงวัย แล้วผลกระทบเนี่ยมันเอ่อไปไกลกว่าแค่เรื่องได้ยินไม่ชัดนะครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะนำไปสู่การแยกตัวออกจากสังคมได้ง่ายขึ้น ความเสี่ยงอุบัติเหตุก็สูงขึ้น แล้วก็มีงานวิจัยบางส่วนชี้ว่าอาจจะเร่งให้เกิดภาวะสมองเสื่อมเร็วขึ้นด้วยครับ
สมองเสื่อมเลยเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะที่ว่ามันพบบ่อยขนาดนี้ แล้วเอ่อการสูญเสียการได้ยินนี่มันมีกี่แบบหลักๆคะที่เราควรรู้จักกัน
ถ้าแบ่งกว้างๆเลยนะครับ ก็มีอยู่ สอง ชนิดหลักๆ ชนิดแรกเรียกว่าชนิดการนำเสียงบกพร่อง หรือ conductive hearing loss
ค่ะ
อันนี้คือมีความผิดปกติที่หูชั้นนอกหรือหูชั้นกลางทำให้เสียงมันเดินทางเข้าไปไม่สะดวก
เช่นอะไรได้บ้างคะแบบนี้
ก็อย่างเช่น ขี้หูอุดตัน หูชั้นกลางอักเสบ หรือว่าแก้วหูทะลุอะไรพวกนี้ครับ แต่ข้อดีคือส่วนใหญ่เนี่ยปัญหากลุ่มนี้มักจะรักษาได้นะ ด้วยยาหรือการผ่าตัด
อ๋อค่ะ ยังพอมีทางรักษา
ใช่ครับ ส่วนอีกชนิดคือชนิดประสาทรับเสียงบกพร่อง หรือ sensorineural hearing loss
อันนี้เป็นที่ส่วนไหนคะ
อันนี้จะเกิดลึกเข้าไปครับที่หูชั้นใน หรือว่าตรงเส้นประสาทหูเลย ซึ่งชนิดนี้ส่วนใหญ่มักจะเอ่อถาวรครับ
ถาวรเลยเหรอคะ
ครับ สาเหตุก็มีหลายอย่างมาก ตั้งแต่การเสื่อมตามวัย อันนี้พบบ่อยสุดเลย หรือการที่เราไปสัมผัสเสียงดัง ๆ นานๆ ปัจจัยทางพันธุกรรมก็มี โรคบางอย่าง หรือผลข้างเคียงจากยาบางชนิดก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็อาจจะมีแบบผสมกัน หรือแบบที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย เรียกว่า เอ เอ็น เอส ดี ปัญหาอยู่ที่การส่งสัญญาณเสียงจากหูชั้นในไปสมองนะครับ
พอพูดถึงสาเหตุก็อดสงสัยไม่ได้เรื่องความเชื่อมโยงกับสุขภาพโดยรวม กับเรื่องเสียงดังที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ มันเกี่ยวกันยังไงบ้างคะ
เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือหูของเราเนี่ยเหมือนเป็นหน้าต่างเล็ก ๆ ที่สะท้อนสุขภาพโดยรวมได้เลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจนว่า โรคทางระบบต่างๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง หรือไขมันในเลือดสูงเนี่ย มันส่งผลกระทบต่อหลอดเลือดฝอยเล็ก ๆ ที่ไปเลี้ยงหูชั้นใน
ค่ะ
พอหลอดเลือดทำงานไม่ดี เซลล์ประสาทหูก็อาจจะขาดเลือด ขาดออกซิเจน และก็เสื่อมเร็วขึ้น อันนี้ก็แสดงว่าการดูแลสุขภาพโดยรวมของเรา เช่น คุมเบาหวาน คุมความดันให้ดี ก็มีส่วนช่วยป้องกันปัญหาการได้ยินได้ด้วยนะครับ
แบบนี้นี่เอง
ส่วนเรื่องเสียงดังหรือ N I H L Noise Induced Hearing Loss เนี่ย อันนี้เป็นสาเหตุที่ป้องกันได้
ค่ะ
เสียงที่ดังเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล A หรือ D B A เนี่ยนะครับ
ประมาณไหนคะ แปดสิบห้า ดี บี เอ
ก็เทียบได้กับเสียงเครื่องตัดหญ้าหรือเสียงการจราจรหนาแน่นกลางเมือง อะไรประมาณนั้นครับ ถ้าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นนานๆ โดยไม่มีการป้องกัน ก็เริ่มอันตรายต่อเซลล์ประสาทหูแล้วครับ
ไม่ว่าจะจากงานหรือว่าจากกิจกรรมอื่น
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นจากเครื่องจักรในที่ทำงาน หรือแม้แต่การฟังเพลงเสียงดัง ๆ ผ่านหูฟังบ่อยๆ ก็ตาม
ที่ผู้เชี่ยวชาญพูดถึงผลกระทบวงกว้างเมื่อกี้นี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเออสื่อสารลำบาก แต่มันกระทบไปถึงคุณภาพชีวิตด้านอื่นด้วย
ใช่ครับ ผลกระทบมันซ่อนอยู่แล้วก็กว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลย นอกจากเรื่องความยากลำบากในการสื่อสารแล้วเนี่ย ยังเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุด้วย
เพราะอะไรคะ
เพราะการได้ยินมันเกี่ยวกับการรับรู้ทิศทางเสียงเตือนต่างๆนะครับ แล้วก็มีผลต่อการทรงตัวในบางคนด้วย และที่สำคัญมากๆ คือผลกระทบทางสังคมและจิตใจ องค์กับภาวะสมองเสื่อมที่พูดไปตอนต้น
ค่ะ ย้ำตรงนี้อีกทีได้ไหมคะ
ครับ คือมีงานวิจัยที่ชี้ว่าพอสมองส่วนที่รับผิดชอบการได้ยินทำงานน้อยลง มันอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทำงานของสมองส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับความจำและการคิดวิเคราะห์ได้ครับ
มีข้อมูลเชิงปริมาณที่พอจะชี้ให้เห็นผลกระทบตรงนี้แบบชัดๆ บ้างไหมคะ
มีครับ อย่างข้อมูลจาก N I O H ในอเมริกานะครับ เขาประเมินว่าคนงานที่ต้องสัมผัสเสียงดังในที่ทำงานเนี่ย พัน คนอาจจะสูญเสียปีสุขภาพหรือ DALYs
Dailies
ครับ มันเป็นตัวชี้วัดภาระโรคโดยรวมนะครับ อาจจะเสียไปถึง สองจุดห้า ปีต่อปีเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะในกลุ่มอุตสาหกรรม เหมืองแร่ ก่อสร้าง และก็การผลิต ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนให้เห็นผลกระทบที่เอ่อจับต้องได้ต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ผลิตภาพด้วยครับ
ฟังดูแล้วเป็นปัญหาใหญ่กว่าที่คิดจริง ๆ ค่ะ แล้วทีนี้แนวทางการจัดการสำหรับคนที่มีปัญหาไปแล้วล่ะคะ พอจะมีทางแก้ไขไหมคะ
ครับ ถ้าเป็นชนิดการนำเสียงบกพร่องอย่างที่บอกไปตอนแรก ส่วนใหญ่ก็มักจะรักษาได้ด้วยยาหรือผ่าตัด
ค่ะ
แต่สำหรับชนิดประสาทรับเสียงที่ส่วนใหญ่เป็นถาวรเนี่ย แม้จะรักษาให้กลับมาเหมือนเดิมเป๊ะๆไม่ได้ แต่เราก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยจัดการได้ดีมากครับ
อ๋อมีเทคโนโลยีช่วย
ใช่ครับ หลักๆ เลยคือเครื่องช่วยฟัง หรือ hearing aids ที่เราคุ้นเคยกัน อันนี้ก็จะทำหน้าที่ขยายเสียงให้ดังพอที่หูจะรับได้ เหมาะกับคนที่สูญเสียระดับเล็กน้อยไปจนถึงรุนแรง
แล้วถ้าเป็นเยอะมากๆล่ะคะ เครื่องช่วยฟังอาจจะไม่พอ
ใช่ครับ ถ้าสูญเสียการได้ยินรุนแรงมากจริง ๆ จนเครื่องช่วยฟังอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร ก็ยังมีอีกทางเลือกคือประสาทหูเทียม หรือ cochlear implants
ประสาทหูเทียม
แล้วส่งสัญญาณไฟฟ้าไปกระตุ้นเส้นประสาทหูโดยตรงทำให้สมองรับรู้เป็นเสียงได้ครับ
อ๋อ คือข้ามส่วนที่เสียไปเลย
ใช่ครับ นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วเนี่ย การปรับตัว แล้วก็ใช้กลยุทธ์การสื่อสารก็สำคัญมากนะครับ
ทั้งฝั่งคนที่มีปัญหาและคนรอบข้าง
ถูกต้องครับ ทั้งฝั่งผู้ที่มีปัญหาการได้ยิน แล้วก็คนรอบข้างด้วย เช่น การพยายามเลือกคุยในที่เงียบๆ การมองหน้าคู่สนทนา หรือการพูดช้าลง ชัดขึ้น ก็ช่วยได้เยอะครับ
งั้นสรุปแล้วสิ่งที่เราได้จากการเจาะลึกครั้งนี้หลักๆ คืออะไรบ้างคะ
ครับ โดยรวมก็คือการสูญเสียการได้ยินเนี่ย มันเป็นเรื่องใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะ เกิดได้จากหลายสาเหตุเลย ทั้งที่เกี่ยวกับอายุที่มากขึ้น เสียงดังที่เราเจอในชีวิตประจำวัน แล้วก็สุขภาพโดยรวมของเราเองด้วย
ค่ะ
ผลกระทบของมันก็กว้างขวาง แล้วก็ลึกซึ้ง ทั้งต่อการสื่อสาร สังคม จิตใจ ความปลอดภัย แล้วก็อาจจะรวมถึงสุขภาพสมองด้วยอย่างที่คุยกันไป
แต่ก็ยังมีข่าวดีอยู่บ้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข่าวดีคือเราสามารถป้องกันปัจจัยเสี่ยงบางอย่างได้ โดยเฉพาะเรื่องเสียงดัง แล้วถึงแม้จะเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็ยังมีเทคโนโลยีและการจัดการที่ช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นได้ การป้องกันจึงเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ คือการใส่ใจดูแลหูของเรา เลี่ยงเสียงดัง ๆ แล้วก็รักษาสุขภาพองค์รวมให้แข็งแรงอยู่เสมอ
ทั้งหมดนี้ก็ชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้อีกนะคะ
ใช่เลยครับ สิ่งที่น่าขบคิดจริง ๆ คือ พอเราเห็นความเชื่อมโยงที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างสุขภาพการได้ยิน กับสุขภาวะโดยรวมของเรา และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสุขภาพสมองเนี่ย การที่เราหันมาให้ความสำคัญกับการป้องกันการสูญเสียการได้ยิน และก็การตรวจคัดกรองแต่เนิ่นๆ อย่างจริงจังมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแค่มุมมองที่เรามีต่อการสูงวัยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อรักษาศักยภาพการทำงานของสมอง ให้ดีที่สุดไปตลอดช่วงชีวิตของเราเลยก็ได้ นี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดูครับ